บำเรอสวาทซาตานทมิฬ ตอนที่ 1 แอร์คอนดิชันเนอร์ภายในห้องพักของโรงแรม5ดาว ใจกลางกรุงเทพ ถูกเปิดจนอุณหภูมิในห้องเย็นเฉียบ แต่ทว่าคนที่อยู่ในห้องกลับนั่นตัวสั่นงันงก ไม่เห็นสายตาเฉียบคม ปลายหางตามองผ่านมาที่เขา แล้วหันไปมองวัตถุที่อยู่บนโต๊ะ แสงวาววับสะท้อนแสงไฟที่ประดับอยู่บนเพดาน สะท้อนเหลี่ยมอัญมณีล้ำค่า จนกลายเป็นแสงสีทองงดงามเกินบรรยาย ทว่าสายตาคมกริบยังจ้องวัตถุตรงหน้า ด้วยแววตาเรียบเฉย ไม่แสดงความรู้สึกใดๆ ผ่านม่านตาสักนิด เรียวปากสีชาพ่นควันขโมงลอยคุ้งจากปลายซิการ์ยี่ห้อหรูที่ถืออยู่ในฝ่ามือหยาบกร้าน มีรอยบาดแผลอยู่เต็มทั่วมือ แต่ละแห่งแฝงไว้ด้วยวีรกรรมอันป่าเถื่อนของคนก้านโรคที่ผ่านมาหลากหลายร้อยเรื่องราว นายต้องการเงินเท่าไหร่ เสียงแหบห้าวถามขึ้น ม่านตะคมเหลือบสายตามองไปยังพื้นพรมเบื้องหน้า ที่ขณะนี้ชายวัยกลางคนนั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้น ร่างกายของเขาสั่นงันงก ไม่กล้าสบสายตาคนถาม ผมต้องการ2 ล้านครับ เสียงสั่นๆเอ่ยบอกอย่างหวาดผวา2 ล้านแลกกับอัญมณีเท่าขี้เล็บนี่นะ ฉันว่านายกำลังขอมากเกินไป เสียงห่าวเฉียบตะคอกกลับทำเอาคนที่อยู่ที่พื้นสะดุ้ง เอ่ยเสียงระร่ำระสั่นราวกับลิ้นคับตุนปาก แต่นี่เป็นอัญมณีเก่าแก่ มีอายุเกือบ100 ปีเลยนะครับ เป็นสมบัติเก่าแก่ของตระกูล ของเก่าแก่หรือไม่เก่าแก่ฉันไม่รู้ มันก็แค่อัญมณีเม็ดหนึ่ง จะมีค่าอะไรนักหนา แต่ชายหนุ่มกลางคนอาจพยายามอธิบาย แต่บอดี้การ์ดรูปร่างสูงใหญ่ขยับตัวเข้ามาขนาบข้าง ทำให้เขาไม่กล้าพูดอะไรอีก รู้อยู่แก่ใจ หากพูดอะไรมากกว่านี้คงมีต้องเจ็บตัวแน่ ฉันให้เงินนายได้แค่500,000แลกกับอัญมณีเม็ดกระจิตริดนี่ ข้อเสนอแสนโหดเอ่ยผ่านรอดเรียวปาก ทำเอาคนที่อยู่ที่พื้นโพ่งปากอย่างไม่ทันคิดว่าคุยกับใครอยู่ จะบ้าหรือไงคุณ นี่มันอัญมณีเก่าเชียวนะ ถ้าได้เงิน500,000ผมไม่เอาหรอก ดวงตาคมกริบวาวโรจน์เมื่อได้ยินคนตรงหน้ากล้าเถียง รอยยิ้มผุดขึ้นเล็กน้อย ไม่มีคำพูดใดออกจากปากเรียวนั่น ภายในห้องเงียบกริบสนิท ไม่มีแม้เสียงลมผ่าน พัว ร่างของชายกลางคนล้มคะมำลงกับพื้น บอดี้การ์ดหน้าเหี้ยมใช้หมัดอันหนักหน่วงซัดเข้าบริเวณโหนกแก้มเขาอย่างแรง หนำซ้ำยังยกวัตถุสีดำเขมือบขึ้นมาจ่อศีรษะคนล้มอยู่บนพื้น ไว้ชีวิตผมด้วยคุณมาโค ผมกลัวแล้ว ผมยอมแล้ว ความรักตัวกลัวตายพร่ำร้องเสียงอ้อนวอน ขอชีวิตกับผู้นั่งอยู่บนโต๊ะ รู้อยู่แก่ใจว่าชายหนุ่มผู้นี้มีอำนาจอิทธิพลขนาดไหน ใครๆก็รู้ถึงอำนาจความเฉียบขาดของเขา มาโค พัชรกุลรัตเรน ชายหนุ่มน้ำตาคมกริบสีเหล้าวิสกี้ ล้อมกรอบด้วยแพรขนตายาวเป็นแพร คิ้วได้รูป จมูกโด่งเป็นสันรับกับริมฝีปากเรียว ทุกอย่างส่งเสริมให้ใบหน้าหล่อเข้มขึ้นไปอีก เขาเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ผู้ทำธุรกิจเรือสำราญหรู บ่อนคาสิโนในหลายประเทศ รวมถึงเป็นประธานบริษัทแอลกอฮอล์รายใหญ่ที่สุดของโลก นอกจากนี้เขายังได้ดำเนินธุรกิจใต้ดิน จำพวกปล่อยเงินกู้ ชื่อเสียงความมีอิทธิพลของเขาเป็นที่รู้จักในระดับโลก ที่สำคัญเขาสามารถกำจัดคนที่ริอาจมาต่อกรกับเขาโดยใช้วิธีสกปรก ด้วยการปลิดชีพทิ้งอย่างไม่ไยดี จนได้รับการขนานนามและเป็นที่รู้จักกันในนามมาเฟีย ตกลงนายจะเอาไหม500,000 แลกกับอัญมณีเม็ดนี้ เขาถามเสียงเย็น หยิบซิการ์ราคาแพง ขึ้นมาสูดแล้วปล่อยควันให้ลอยพวยพุ่งอยู่ในห้อง เอา เอาครับ เอา ชายวัยกลางคนรีบตอบ เวลานี้รู้เพียงว่าอยากเอาชีวิตรอดจากเอื้อมมือมัจจุราชที่กำลังจ่ออยู่ตรงขมับขวาของเขา หากเพียงปลายนิ้วสะกิด ร่างทั้งร่างคงหมดลมหายใจชั่ววินาที เอาเงินให้ไปแล้วส่งแขกด้วย กล่าวจบบอดี้การ์ดหน้าเหี้ยมก็กระชากแขนคนที่นั่งอยู่บนพื้นจนต้องยืนขึ้นอย่างทุรักทุเล แล้วลากตัวผู้ชายวัยกลางคนออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว ตามคำสั่งของผู้เป็นนาย เหลือเพียงร่างใหญ่ของชายหนุ่ม ที่มีสีหน้าเรียบสนิท ไม่บ่งบอกว่าเวลานี้รู้สึกเช่นไร มาโคลุกขึ้นเคลื่อนย้ายร่างกายของเขาไปยืนชมวิวอยู่ริมระเบียงหน้าต่าง ร่างใหญ่ยืนตระหง่าเผยให้เห็นเรือนร่างบึกบึนตามแบบฉบับลูกครึ่งสัญชาติตะวันตก สายตาคมกริบจ้องมองไปยังวิวทิทัศน์เบื้องหน้า นานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้มาเยือนประเทศไทย ดินแดนถิ่นกำเนิดของผู้เป็นมารดา เขาต้องเดินทางทำธุรกิจไปทั่วโลก เฉกเช่นตอนนี้เขามาประชุมบอร์ดผู้บริหารประจำเดือนของธุรกิจผลิตน้ำเมา ที่ตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย จึงแวะเข้ามาดูบ่อนคาสิโนสุดหรูที่เปิดอยู่ชั้นใต้ดินภายในโรงแรม5ดาวกลางกรุงเทพ หากแต่ลูกค้าในบ่อนคาสิโนต้องการขายของมีราคาเพื่อแลกกับเงินเขาก็ยินดี พอสำหรับมาโคชายหนุ่มสะกดคำว่าขาดทุนไม่เป็น ดวงตากลมโตประดับด้วยขนตางอนงาม บัดนี้มีหยาดน้ำตาฉาบรื้นอยู่เหนือม่านตา มองผ่านกระจกบานใสหน้าห้องผู้ป่วยฉุกเฉิน ที่บัดนี้มีร่างของน้องชายเพียงคนเดียวนอนรักษาตัวอยู่ในห้องนั้น ร่างเล็กเดินกระวนกระวายอยู่หน้าห้อง ICU เกือบ2 ชั่วโมงผ่านไป แต่ไร้วี่แววห้องฉุกเฉินจะเปิดออก ทำเอาหญิงสาวต้องทรุดตัวลงนั่งหน้าห้อง ICU หมดอาลัยตายอยาก มือน้อยพนมมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้คุ้มครองน้องชายเพียงคนเดียวให้ปลอดภัย เสียงเล็กพร่ำเรียกชื่อหลวงพ่อที่นับถือ รวมถึงเรียกชื่อบุพการีที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนจากอุบัติเหตุ ช่วยดลบันดาลให้ผู้เป็นน้องปลอดภัย พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยคุ้มครองน้องด้วยนะจ๊ะ อย่าให้น้องเป็นอะไรไปเลยนะ เสียงพึมพำอ้อนวอน หยาดน้ำตาไหลเรียบแก้มนวลเนียนกั้นไว้ไม่ไหว นึกถึงน้องชายเพียงคนเดียวที่ช่วยหล่อนทำงานมาตั้งแต่อายุยังน้อย เพื่อแบ่งเบาภาระ หลังจากพ่อแม่เสียชีวิต แต่น้องของหล่อนกลับต้องมาประสบเคราะห์กรรม ถูกลูกหลง นักเรียนช่างกลตีกัน ขณะกำลังยืนรอรถประจำทางหลังจากเลิกเรียน เพื่อกลับบ้าน น้องชายของหล่อนถูกกลุ่มนักเรียนช่างกลร่วมนับสิบชีวิตรุมทำร้ายผิดตัว หล่อนแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย ไม่เห็นสภาพน้องชายในสภาพชุ่มไปด้วยเลือด ใบหน้าบิดเบี้ยวปูดบวมทั่วทั้งหน้า ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไร น้องชายหล่อนถึงตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ลูกชุบ หรือบัวบูชาอุตสากุล หญิงสาวนันตากลมโต ประดับด้วยขนตางอนงามเป็นแพรล้อมกรอบดวงตาสีดำสนิท รับกับจมูกโด่งเล็กๆ เหนือริมฝีปากอวบอิ่มเย้ายวน ประดับอยู่บนใบหน้ารูปไข่ ผมยาวดกดำหนานุ่ม สีผมตัดกับผิวสีชมพูขาวผ่อง หล่อนเป็นผู้หญิงสวยมาก ราวกับภาพวาดที่ถูกบรรจงวาดขึ้นบนผืนผ้าใบ ทว่ายามนี้ดวงตาหวานกำลังเศร้าสร้อย เอ่อล้นด้วยหยาดน้ำตา ราวจะขาดใจ ไม่ต้องรอฟังข่าวน้องชายเพียงคนเดียว ขาเรียวรีบหยัดตัวขึ้นจากที่นั่ง ไม่เห็นคุณหมอในเสื้อกาว เดินออกมาจากห้องผ่าตัด ด้วยสีหน้าไม่สู้ดี หญิงสาวรีบถลาเข้าไปหาคุณหมอ เพื่อไต่ถามอาการ คุณหมอคะ น้องชายหนูเป็นยังไงบ้าง น้องชายคุณกะโหลกร้าวครับ ตอนนี้เกิดภาวะเลือดออกที่เนื้อเยื่อหุ้มสมอง เนื่องจากมีแรงกระแทกกะโหลกศีรษะโดยตรง มีการฉีกขาดของเส้นเลือดแดงบริเวณกกหู อะไรนะคะ น้องชายหนูอาการหนักขนาดนั้นเลยหรือคะ แล้วหนูจะช่วยน้องชายได้ยังไง เสียงเล็กเริ่มติดขัดหายใจไม่ทั่วท้อง ห่วงผู้เป็นน้องจับใจ มือน้อยจับท่อนแขนคุณหมอไว้แน่น เพื่อเค้นเอาคำตอบ ตอนนี้ทางเราต้องเอ็กซเรย์ดู ตำแหน่งของขนาดก้อนเนื้อและกะโหลกศีรษะที่แตกเสียก่อนครับ ถึงจะผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกได้ ถ้าทางคุณพร้อมที่จะให้ทางเราผ่าตัดเลยยิ่งดีกับตัวน้องชายคุณเอง เพราะจะช่วยลดอัตราพิการและอัตราเสียชีวิตลงได้ คุณหมอวัยกลางคนบอกถึงอาการผู้เป็นน้องชายให้บัวบูชาทราบ หญิงสาวแทบล้มทั้งยืนเมื่อรู้ว่าน้องชายหล่อนอยู่บนเส้นด้ายของความเป็นกับความตาย แล้วน้องชายหนูจะกลับมาเป็นปกติไหมคะคุณหมอ คุณหมอ คุณหมอต้องช่วยน้องหนูนะคะ ได้โปรดเถอะค่ะ น้องชายคุณมีโอกาสหายเป็นปกติ ถ้าได้รับการผ่าตัดอย่างทันท่วงที ถ้าคุณพร้อมให้น้องชายคุณผ่าตัดเมื่อไหร่ ก็แจ้งกับโรงพยาบาลได้เลยครับ ตอนนี้ผมต้องขออนุญาตเอานำร่างน้องชายคุณไปเอ็กซเรย์ คุณหมอกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ก่อนหญิงสาวจะหลีกทางให้คุณหมอนำร่างของน้องชายหล่อนไปตรวจเช็คตำแหน่งที่สมองได้รับความกระทบกระเทือน บัวบูชาเดินตามทางเดินของโรงพยาบาล ตรงหนึ่งไปยังฝ่ายการเงิน เพื่อสอบถามค่ารักษาในการผ่าตัดสมอง ร่างเล็กแทบทรุดไร้เรี่ยวแรงเมื่อรับรู้ถึงค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด ที่สูงริบลิ่ว หล่อนปิดปากกั้นเสียงสะอื้น ดวงใจร้าวเจ็บไปทั่ว หล่อนต้องหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดสมองน้องชายคนเดียวของหล่อน รวมหลายแสนบาท ฉันจะหาเงินจากไหนเนี่ย หล่อนทรุดกายลงข้างเสาของโรงพยาบาล หลังจากได้ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับค่าพยาบาล น้ำหูน้ำตาไหลท่วมท้นใบหน้าสวยหวาน บัวบูชาปาดน้ำตาทิ้งรวกๆ หยัดตัวขึ้นจากพื้น เวลานี้หล่อนไม่มีเวลามากที่จะโศกเศร้าเสียใจ หล่อนต้องพยายามหาเงินจำนวนสูงลิ่วมารักษาผู้เป็นน้องให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นน้องของหล่อนอาจเสียชีวิตหรือพิการได้ ร่างเล็กรีบเคลื่อนฝ่าเท้า หล่อนคิดหาตัวช่วยสุดท้าย สมองก็คิดถึงผู้เป็นนาย ที่หล่อนทำงานด้วย บัวบูชาทำงานเป็นพนักงานฝ่ายการเงินในบริษัทแอลกอฮอล์ยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ หล่อนคิดอยากจะขอกู้เงินเจ้านายของหล่อนมาช่วยในการรักษาน้องชายครั้งนี้ คุณแจ๊ด คุณแจ๊ดช่วยลูกชุบด้วยเถอะค่ะ น้องชายลูกชุบต้องได้รับการผ่าตัดด่วน แต่ลูกชุบไม่มีเงินเลย ลูกชุบขอยืมเงินได้ไหมคะ เสียงเครือเอ่ยร้อนรน แต่เจ้าของชื่อสะบัดหน้าพรืด ไม่สนใจคำขอ นะคะ ลูกชุบทำงานที่นี่มาตั้งหลายปี ช่วยลูกชุบสักครั้งเถอะค่ะ หล่อนพร่ำอีกรอบ แต่กลับได้สายตาค้อนสะบัดวงโตจากผู้ชายจิตใจเป็นหญิง น้ำเสียงเคร่งเครียดผ่านลำคอ เอ่ยบอกอย่างไร้เยื่อใย ถึงเธอจะทำงานกับฉันมานาน แต่เรื่องเงินเรื่องทอง มันไม่เข้าใครออกใครหรอกอย่า เรื่องเงินมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับฉัน ลูกชุบขอยืมเงินเพื่อรักษาน้อง แล้วลูกชุบจะแบ่งจ่ายเป็นงวดๆได้หรือไม่คะคุณแจ๊ด คุณแจ๊ดก็หักเงินเดือนลูกชุบก็ได้ ลูกชุบขอร้อง ช่วยลูกชุบสักครั้งเถอะค่ะ ไม่อย่างนั้นน้องชายต้องตายแน่ๆ ผู้เป็นเจ้านายกอกสายตาไปมาครุ่นคิด ครั้นจะให้ผู้เป็นลูกน้องยืมเงินมากมายขนาดนั้น ก็ไม่รู้เมื่อไรจะได้คืน ชายวัยกลางคน แต่หัวใจเป็นหญิงเหลือบสายตามองหน้าบัวบูชาอย่างแรงเร ไม่อยากให้ยืม แต่ก็อดสงสารไม่ได้ ถึงอย่างไรบัวบูชาก็ทำงานกับหล่อนมาตั้งหลายปี ทั้งยังไม่เคยทำงานบกพร่อง ลูกชุบ ฉันสงสารน้องชายเธอนะ อยากช่วยเธอเหมือนกัน แต่เขาผ่อนลมหายใจเฮือกใหญ่ ตีหน้าเศร้า ตอนนี้ฉันไม่มีเงินขนาดนั้นหรอก ฉันต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ ค่ากระเป๋าชาแนล ค่ารองเท้าเบอร์เบอรี่ตั้งหลายหมื่น จะมีเงินมาที่ไหนมาให้เธอล่ะ โธ่คุณแจ๊สช่วยลูกชุบหน่อยเถอะค่ะ ลูกชุบไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว ลูกชุบไม่โกงเงินคุณแจ๊สหรอกค่ะ เสียงเล็กพร่ำบอกจี้จุดใจดำผู้เป็นเจ้านาย ที่เม้มปากแน่นสนิท ไม่อยากให้ใครยืมเงินฟรีๆ คิ้วเรียวเข้มขมวดตึงเข้าหาการใช้ความคิด หาวิธีช่วยบัวบูชา โดยที่หล่อนไม่ต้องเสียเงินให้ผู้เป็นลูกน้องยืม ถ้าเธออยากได้เงินไปรักษาน้องตั้งหลายแสน ฉันว่าเธอลองไปยืมคุณมาโคดูสิ อีกครึ่งชั่วโมง คุณมาโคก็จะมาประชุมผู้บริหารที่นี่ คุณมาโคประธานกรรมการบริษัทหรือคะ ผู้เป็นเจ้านายพยักหน้า ก่อนอธิบายให้ผู้เป็นลูกน้องเข้าใจ ว่าเหตุใดถึงให้บัวบูชา ไปยืมเงินกับผู้บริหาร กรรมการของบริษัทแอลกอฮอล์ยักษ์ใหญ่ คุณมาโคเพิ่งเดินทางมาจากฝรั่งเศส มาประชุมบอร์ดผู้บริหาร เป็นโชคดีแล้ว ที่เธอจะได้ยืมเงินกับคุณมาโค เพราะเขารวยมหาศาล เธอจะยืมกี่แสนกี่ล้านเพื่อไปรักษาน้องก็ได้ เสียงแหลมปีดเล่าอย่างคนรอบรู้ทุกเรื่องในบริษัท ขาอวบอัดเดินกีดกายกลับไปนั่งบนเก้าอี้ทำงานของตัวเอง มือใหญ่ยกน้ำส้มคั้นขึ้นมาจิบสบายอารมณ์ ทอดสายตามองบัวบูชาที่ยืนเช็ดน้ำตาปล่อยๆ คิ้วเรียวสวยขมวดกระมุนเข้าหากัน หล่อนไม่คิดว่ามาโคผู้เป็นถึงประธานกรรมการบริษัท จะให้หล่อนที่เป็นแค่พนักงานปลายแถวยืมเงิน ลูกชุบคิดว่าคุณมาโคไม่มีทางให้ลูกชุบยืมเงินหรอกค่ะ คุณมาโคต้องให้เธอยืมเงินอยู่แล้วลูกชุบ เพราะว่าคุณมาโคทำธุรกิจปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วยอย่ะฉันไม่อยากจะเมาเลยนะ ว่า ชายหนุ่มใจเป็นหญิงทำเสียงกระซิบกระซาบอย่างคนไม่อยากพูด แต่สุดท้ายก็เอ่ยออกมาอย่างเสียไม่ได้ คุณมาโคเป็นผู้ปล่อยเงินกู้รายใหญ่เชียวนะ มีคนทุกระดับขอกู้เงินไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ฉันคิดว่าคุณมาโคต้องให้เธอยืมเงินแน่ เพราะถึงอย่างไร เธอก็เป็นลูกจ้างในบริษัทเขาทำงานมาตั้งหลายปีดีดัก เงินแค่ 400,000 500,000 เรื่องจิ๊บจอยมากเลยสำหรับคนรวยอย่างคุณมาโค แล้วลูกชุบจะเจอตัวคุณมาโคได้อย่างไรคะ ลูกชุบเป็นแค่พนักงานบริษัทปลายแถว คุณมาโคคงไม่ให้ลูกชุบเข้าพบหรอกค่ะ เรื่องนั้นไม่มีปัญหา ฉันช่วยเธอได้ อย่าลืมสิว่าฉันเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายการเงินนะ ฉันจะขอให้เธอได้เข้าพบคุณมาโคเอง ไปล้างหน้าล้างตาซะ จะได้เตรียมตัวเข้าพบท่านประธาน น้ำเสียงเข้มไล่หญิงสาวให้ไปล้างดวงหน้าหวานที่ยามนี้แดงก่ำไปทั้งหน้าจากการร่ำไห้ บัวบูชายกมือไหว้ผู้เป็นเจ้านายอย่างขอบคุณ ขาเรียวเล็กเดินตรงไปยังห้องน้ำพนักงาน หญิงสาวอยากพบผู้เป็นเจ้าของบริษัทแทบจะขาดใจรอนๆ เวลาแต่ละวินาทีมีค่าสำหรับลมหายใจผู้เป็นน้องชายเหลือเกิน ร่างเล็กชะเง้อมองหาประธานบริษัทผ่านนอกหน้าต่างกระจกใส ขณะยืนอยู่ชั้นสองของตึก หล่อนสวดมนต์ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้กี่ร้อยครั้ง ให้ผู้เป็นเจ้าของบริษัทยอมให้หล่อนยืมเงิน จวบจนเวลาผ่านไปร่วมครึ่งชั่วโมง ดวงตาหวานจับภาพโฟกัสไปยังร่างสูงสง่าภายใต้สูทเนียบราคาแพง ก้าวออกจากรถซีดานยี่ห้อหรู มีพนักงานยืนเรียงแถวทำความเคารพนอบน้อม ใบหน้าชายหนุ่มนิ่งเรียบสนิท ไม่มีแม้แต่วาจาเอ่ยทักทายผู้ใด ขายาวฉับตรงไปยังลิฟต์ผู้บริหาร ตรงดิ่งขึ้นห้องทำงานของตัวเองทันทีนั่นไงคุณมาโค ประธานกรรมการบริษัทของเราฉันนัดเลขาส่วนตัวของคุณมาโคไว้ให้แล้ว โชคดีที่คุณมาโคอนุญาตให้เธอเข้าพบได้ แค่10 นาทีก็รีบขึ้นไปหาท่านสิ เธอจะได้มีเงินไปรักษาน้องชาย บัวบูชาเม้มริมฝีปากแน่น จมูกโด่งสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด บรรเทาอาการประหม่าที่ต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือกับผู้เป็นถึงประธานกรรมการบริษัท แต่มันเป็นหนทางเดียวที่สามารถช่วยน้องชายของหล่อนให้หลุดพ้นจากเงื้อมือมัจจุราชที่กำลังรอคาบปลิดชีวิตอยู่ในห้องผ่าตัด จบตอน